แล้วว่าคนพัทยาเนี่ยใส่ใจเรื่องสุขภาพนะครับ หลังจากที่เราเนี่ยพยายามที่จะนำในเรื่องของการดูแลนะครับสุขภาพทั้งใจและกายเนี่ย ในในในส่วนของสำนักสาธารณสุขเองเนี่ยก็จะมีการดูแล ถ้าพูดถึงกลุ่มเปราะบางกลุ่มพยายามที่จะนำข้อมูลต่างๆเนี่ยเกี่ยวข้องกับเรื่องสุขภาพเนี่ยไปบอกเขานะครับก็ตรงนี้ก็จะเป็นส่วนที่บ้านอยู่แค่แสนหนึ่งหมื่นสองพันคนเท่านั้นนะครับแต่ว่ามีประชากรแฝงเนี่ยอยู่จำนวนมากนะ มีคนของประเทศท่านอยู่ที่พัทยา ดังนั้นเนี่ยนี่คือความเป็นความท้าทายมากที่เราจะมีการเหล่านี้มันก็คงจะต้องรวบรวมข้อมูลแล้วก็ทำเป็นกิจกรรมย่อยต่างๆเพื่อตอบสนองทั้ง
ท่านสมาชิกสภาผู้ทรงเกียรติและขอเสียงเครือข่ายสี่สองหนึ่งครับ เมืองพัทยาเป็นเมืองท่องเที่ยว ที่คนรู้จักทั้งโลกนะครับถ้าบอกว่าเมืองพัทยาลดพุงลดโต้แล้วก็มีความสุขอยากเห็นน้องเมจิครับดาราในดวงใจผมน้อง
เรื่องสุขภาพทั้งกายและใจเนี่ยอันนี้คือสิ่งที่เราพยายามที่จะ โฟกัสนะครับไปในเรื่องของเมืองสุขภาพดีนะครับตอนนี้ว่าศักยภาพของเมืองเนี่ยที่จะต้องใช้เครือข่ายต่างๆของของชุมชนเนี่ยจะถือว่าเป็นส่วนหนึ่งที่มีความสำคัญนะครับที่จะทำให้คนเราได้ตระหนักรู้ว่า เรื่อง
จริงๆศูนย์การค้าเราอ่ะไม่ใช่แค่ศูนย์การค้าค่ะ เราพยายามสนับสนุนในทุกกิจกรรมของชุมชนค่ะ เพื่อให้ทุกท่านที่ได้มาเดินเที่ยวกับเราเนี่ยได้มีกิจกรรมต่างๆ มากมายจะเห็นได้จาก
ภาพที่ดีของเมืองก็คือคุณภาพของคนที่อยู่ที่นี่ครับ
ค่ะขอบคุณท่านนายกค่ะ Wellness City นะ
มีมีเจ็บไข้ได้ป่วยนะครับเรามีโรงพยาบาลมีอะไรทั้งหมดครบวงจรนะครับวันนั้นครับเกี่ยวกับสุขภาพทั้งหมดท่านมา
ค่ะ
ในอนาคตไปแล้ว เดี๋ยวให้แต่ละท่านฝากหรือว่าเชิญชวนหน่อยดีกว่า เริ่มจากท่านนายกก่อนค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของมาดูมาตรวจสุขภาพแล้วก็สุดท้ายคือเป็นการได้ออกกำลังกายร่วมกันอันนั้นก็จะเป็นในส่วนของภาพลักษณ์นะครับภาพลักษณ์ที่อยากจะสื่อ
ท่านนายกรับมอบแล้วท่านนายกก็มีของที่ระลึกมอบให้ด้วยเช่น
ของเราแข็งแรง ข้อดีคือ พอเราอายุ สี่สิบ up นะคะ กล้ามเนื้อมัดนี้มันจะสลายเร็ว เราต้องมี
Powerful small steps can be. And don't forget, on June twenty-fifth, we see you again at the